ใช่พี่เตย นิชาดา นิชาดา เหล่าอาจ เหล่าอาจ500 บาทนะครับนี่นะครับพี่เตยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับบ้านพี่มีงานอะไรครับขับรถผ่าน <laughs> รู้จักไหมวัชรพลอ่ะ รู้จักไหม งานกฐินเนาะงานกฐิน
เดี๋ยวไปไหนนะ
งานกฐินงานกฐินอ่ะพี่นิชาดาเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่เตยอนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็พี่มายุรินเขียนไปยังมดลองดูสิโอ้พี่มายุรินเขียนไปแล้ว พี่วาสนา
ใช่ใช่
พี่วาสนามายัง พี่วาสนา ยังใช่ไหม
ใช่
พี่วาสนา200พี่วาสนา200 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ พี่วาสนานะครับแล้วก็
อยากร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ใครอะมด อันนี้มดไปยังพี่รินยพัฒน์ มายัง
พี่ริน
พี่รินยพัฒน์ยังไม่มาหรอกมด
อาจจะยัง
ยัง
น่าจะยัง
พี่ ริน ยา พัฒน์200 บาท พี่รินยพัฒน์นะครับ200 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม โมต้องจำไว้นะว่านี้เรายังไม่ได้บวกเพิ่มพี่ชมพู่รินยพัฒน์มาแล้วนะครับโอเคหมดแล้ว หมดแล้วทุกคนหมดแล้ว พี่เฮอพี่ชีเฮอ เฮ้ยเขาเป็นคนจีนจริงๆนี่ ฝนเพิ่งรู้ ฝนคิดว่าตั้งชื่อเฉยๆเพราะฝนก็กดเข้าไปอ่านชื่อเอ้าเป็นคนจีนจริงๆหมดแล้วเนาะผมตกหล่นชื่อใครไหมครับทุกคนผมตกหล่นชื่อใครไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตกหล่นชื่อใครไหม
จริง
พี่สุภาพรนี่เราตัดออกแล้วนะมนเนาะเราไปเขียนข้างหลังแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่
ฮะเออใช่ โอเคหมดแล้วเนาะ พี่ สรวีพี่สรวีเดี๋ยวดูก่อนนะ พี่สรวีผม
แกะ มันคืออะไรไม่รู้อะที่มันเป็นเชอรี่
อ๋อนี่ไงพี่สรวีโมดพี่สรวี500เขียนไปยังดูสิ พี่สรวีดู
ไม่น่าจะ
พี่สรวีอ่ะพี่สรวีตกหล่นนะครับสรวี สรวี500 บาท พี่สรวี500 บาทนะครับ นี่พี่สรวี500 บาทนะครับอยู่กับใครอยู่หลายคนเลยเมฆอยู่หลายคนเลยนี่นะครับพี่สรวี500 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอ่ะทุกคนให้ดู คนช่วยบุญออนไลน์อ่ะ เยอะมาก เยอะมากทุกคนเยอะมากเดี๋ยวพี่นี้เดี๋ยวจะพาบวกยอด ว่าได้ยอดเท่าไหร่ บวกให้เห็นเหมือนกันทุกคนเลยวันนี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปให้คุณยายเลยและให้เห็นกันหมดเลยว่าเออเท่านี้นะครับ มีใครตกหล่นอีกไหมครับผมไม่ได้นับใครไม่เอ่ยเดี๋ยวผมจะนับยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนับยอดแล้วนะ มีคนอยากทำอีกชื่ออยู่ด้านบนอ่านไม่ทันอุบ ถ้าจะทำอีก เอาไงดีมด เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ได้รับแล้วครับเพราะว่าหลังจากพรุ่งนี้ก็เริ่มทำบุญไปเอาเงินไปให้ยายแล้วพรุ่งนี้ผมจะไม่ได้อยู่รับแล้ว นั่นแหละ จะไปทอดกฐินด้วยค่ะมาเลยมาเลยมีรถแห่นะครับทุกคน พี่ดามีรถแห่นะพี่มานะครับ งั้นพอแล้วเนาะ
พอแค่นี้
เดี๋ยวเราบวกก่อน เดี๋ยวเราบวกเพิ่มก่อนนะครับ โอ้นี่เดี๋ยว โอนตอนนี้บัญชีไหนคะ
นี่แหละ
บัญชีเดิมเลยนะครับร่วมทำบุญ โอ้ต้องแอปฟ้านะครับทุกคนแต่ผมจะรวมยอดแล้วนะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นทำบุญรายชื่อผู้ร่วมทำบุญข้าวสารนะครับทุกคนก็จะมีแม่ละอ30ชุดนะครับแม่รุณี50ชุดนะครับแม่พิมพ์เผาเรืองสิริกุล10ชุดนะครับพี่โต้5ชุดนะครับคุณทิติยา6ชุดนะครับแล้วก็พี่ปายพี่นัตตี้พี่เดือนพี่ตุ่นนะครับรวมกัน9ชุดนะครับแล้วก็คุณสุวรรณดีจันหลับผล10ชุดนะครับคุณสะอาดโพชัยศรีข้าวสาร3ชุดนะครับคุณสายอรุณนะครับข้าวสาร2ชุดนะครับแล้วก็คุณพัชรพิมล5ชุดนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นเหล่าซือที่มอเกษตร
เหรอ
ใช่นี่ไง
เป็นอะไรนะ
เป็นเหล่าซือที่เป็นครูที่มอเกษตร
เอ้ยจริงเหรอมดอ่านออกเหรอเขาอ่านไม่ออกนะ
เหล่าซือ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
อันใช่อันนี้มันเป็นสลายเหล่าซือใช่ไหม
เหรอ
ใช่
เออ
เหล่าซือมอเกษตร
อ๋อเวอร์มดเก่งอนุโมทนาบุญครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คยอดอันนี้ก่อน โอเคเช็คยอดใหม่ก่อน
อ้าวไล่เหรอ
มดตรงไหนนะตั้งแต่ตรงไหนนะ
โอเค ตั้งแต่ ตรง
เดี๋ยวเราบวกยอดใหม่ก่อนมดบอกนี้มา500
500
บวก
1000
บวก
500
มดบวกบอกเลขมาเลยก็ได้500อย่างเงี้ย
โอเค500
500บวก
300
300บวก
299
299บวก
400
400บวก
150
150บวก
200
200บวก
500
500บวก
200
200บวก
200
200บวก
300
300บวก
300
300บวก
100
100บวก
300
300บวก
200
200บวก
200
200บวก
888
888บวก
500
500บวก
200
200บวก
500
500บวก
200
200บวก
หมดแล้ว
500อ่ะ
เนี่ยเอ้ยนี่ไงอันนี้
อ้าวเหรอมดสลับกันเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค โอ้ยอดใหม่ 8,000 นะครับตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 40,000 เกือบ 40,000 อันนี้ยอดใหม่นะครับยอดใหม่ 8,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวบวกยอดเก่าด้วย มดบวกยอดเก่านะครับมา
อันนี้บอกตั้งแต่อันนี้เลย
บอกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ500 1,000แล้วก็4999 500 1,000นี่เอาตั้งแต่ตรงนี้เลย เดี๋ยวจดยอดไว้ก่อนยอดใหม่ที่โอนเข้ามาเพิ่ม 8,000 บาทนะครับ8437อ่ะบวกยอดเก่ามา
อะไรนะ
เริ่ม
500
500บวก
1,000
1000บวก
4,999
4999บวก
500
500บวก
1,000
1,000บวก
3,000
3,000บวก
1,000
1,000บวก
2999
2999บวก
2,000
2,000บวก
2,000
2,000บวก
2199
2199บวก
500
500บวก
500
500บวก
1,000
1,000
บวก 500
บวก 500 บวก500 บวก300 บวก1,000
500 300 บวก 1,000 200
บวก200
299
บวก299
บวก 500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 
บวก200
บวก200
300
บวก300
บวก1,000
บวก1,000
บวก500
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 บวก 200
บวก 200
บวก200
บวก200หมดยัง
หมดละ
เท่ากับ 29,000 ยอดเก่านะครับเป็น 20,980 29,896 นะครับบวกยอดใหม่ล่าสุดนะครับบวก8437บวก8437นี่นะครับทุกคนยอดทั้งหมดยอดเก่ากับยอดใหม่ที่ทำบุญวันนี้นะครับ ทั้งหมด 38,333 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็อยู่ที่ซองนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มีคนทำมาเพิ่มนะมด ยอดเก่า29896 29896แล้วก็ยอดใหม่8437คน สาธุครับสาธุครับแต่ว่าคุณยายก็เอาคุณยายน่าจะ 70,000 ครับที่คุณยายทำนะครับยายรื่นนะครับทำ 70,000 เดี๋ยวผมเข้าไปดูเพิ่มก่อนมันจะมีเข้ามาเพิ่ม เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้38333เดี๋ยวผมจะลงหน้าแอปไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับลงหน้าแอปไฟล์อีกทีหนึ่ง แอปไฟล์อีกทีหนึ่ง แอปไฟล์อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมีมาเพิ่มเมื่อกี้ ตับมานี่มานี่
พอดีบริษัท
ป้าสวัสดีครับ
มาจากตราดนะ
ตราด
จะไปยัง
มาจากตราดโอ้โห
มาจากตราดจากโบราณ
สวัสดีครับ
มาโรงทานเอาอย่ารื่นอ่ะ
โอ้
สัมภาษณ์ดูสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยฟอร์ด
โอ้อยู่ตราดเหรอครับฟอร์ดเคยไปเที่ยวตราดด้วย
อยู่อำเภอบ่อไร่
ไม่รู้จักเลย
เอออำเภอชายแดนนี่
โอ
ก็เลยถ้าไปนั่งคืนคีรีทานก็ได้นะ
้ นี่
ฮะแป๊บเดียว
ฟอร์ดเคยไปเที่ยวกับพี่แพรรี่นะครับ
เคยไปอำเภอบ่อไร่ไหม
จำไม่ได้ครับว่าไปอำเภอไหนครับ โอ้มาจากตราดเลยครับทุกคน อันนี้มดพี่คนนี้ด้วยเพิ่มคนนึง
นี่กำลังพูดไทย
อันนี้นี่เพิ่มตรงนี้พี่จรีพร กาแฟไอ้มิกคุณจรีพร คุณจรีพร329โอ้ย
ไรสด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไรสด
ไม่ใช่คุณจรีพรไม่ใช่คุณจรีพรเขาซื้อน้ำพริกลบออกด้วย
นี่มาดูห้องนี้
ขอเลขบัญชี สักครู่นะครับทุกคน หมดแล้วแม่
ไปไหนยะไปไหนยะ
หนูเห็นพี่ฟอร์ดถ่ายว่าแพรรี่คือจะโอยมาก
เย้
ไป
แม่
หมดแล้วเหรอ
มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ตอนนี้ยอดที่คนช่วยบุญทั้งหมดนะพอคิดได้ตอนนี้นะแม่เป็น 38,333 บาทนี่อันนี้คุณแม่นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ทุกคนนะคะ
ทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟอร์ดจะไม่ได้ใส่เป็นซองนะแม่แต่ฟอร์ดเขียนซองไว้แต่ว่าฟอร์ดจะเบิกเงินออกมาทีเดียวแล้วก็เอาไปให้ยายแบบเป็นปึกๆเลย
ให้ยายแล้วให้พระสมโภช
แล้วก็ให้เป็นพระสมโภชเลยนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับผมจะไม่ได้แบบเอาเงินมาใส่ซองแบบนี้เนาะแม่เอาเงินมาใส่ซองใส่ซองเนี้ยคือแบบเบิกมาทีเดียวเลย
ไม่ ต้องหรอกแค่เขียนซองเขียนชื่อให้
แล้วก็เบิกเงินมาแล้วก็ไปให้ยายเลยเนาะโอเค อนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวฟอร์ดจัดการให้แม่อันนี้ออนไลน์นะเฉพาะออนไลน์ เกือบ 40,000 เลย เดี๋ยวเราทำไปให้ครบ อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับผม มาทำภารกิจร่วมกันเนาะเอาคุณแพรรี่พี่แพรรี่ไลฟ์สดอ่ะลุงตามนี่ ลุงตามนี่อ่ะ อนุโมทนาบุญหน่อยครับตอนนี้ยอดได้ 38,333 บาท
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสาธุ
สาธุ
ขอร่วมบุญด้วยนะ
ร่วมบุญเดี๋ยวพรุ่งนี้เบิกมาให้ยายเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็รายชื่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวฟอร์จะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าผมจะปิดยอดแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็คือเราไม่รับแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง เพราะว่า
ก็น่าจะ เรากำลังยุ่งงานด้วยเนาะ
พรุ่งนี้ผมไม่ได้รับออนไลน์แล้วนะครับทุกคน
ขออีกสัก2 วัน
เนาะ
พัก2 วันก่อน
พักแล้วก็ไม่ได้รับออนไลน์แล้ว ไม่ได้รับไม่หมายถึงว่าไม่ได้รับเงินบุญพรุ่งนี้แล้วเพราะพรุ่งนี้อาจจะยุ่งด้วยเดี๋ยวผมไม่ได้เข้ามาดูนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ได้รับอันนี้แล้วนะครับทุกคน
ใช่ใช่
นี่มีมาเพิ่มครับมีมาเพิ่ม200ชื่อคุณพี่วิไลบุญธรรมอมดพี่วิไลบุญธรรม
เอาละ
พี่ วิไลบุญธรรม
วิ
พี่วิไลบุญธรรม200 บาทนี่นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกคน
ไอ้ตุ้ม อีก 299
อนุโมทนาบุญ
ฟอร์ดทำไมพี่ไม่บวช
5 กิโล
เฮ้
นี่จะอะไรนะปวด
ฮะอันนี้หนึ่งอันนี้69 บาท
69 บาทนี่กิโลนะ
ใช่
ไปถุงใหญ่
ถุงใหญ่299มีคนบอกว่าแพง
ฮะ
เขาบอกว่าแพงขายให้แต่คนรวยบอกงี้ฟอก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนถ้าอยากได้ซื้อถูกให้มาซื้อเองที่หน้าร้านเลยฟอก็เลยบอกแบบนี้พี่แพรรี่ก็เลยบอกว่า
เออเนาะ เออ
ปลูกกินอะไรนะ
เออ
ปลูกเด็กเองค่ะ
อันนั้นเลยเหรอโอ้โห
เอาก็ทุกอย่างมันต้องมีค่าส่งค่าอะไรอ่ะลุงเต๋าเข้าใจไหมล่ะเราขายของเราก็ต้องมีค่าส่งค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ฟอก็คิดแล้วคิดอีกว่าแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่ ดูดิค่าสแตมป์ค่าอะไรเนี่ยนั่น
ใช่เนี่ยค่านี้ก็ตกไปตั้ง10 บาทแล้วค่ากล่องไปอีก10
10บาท
บาทแล้ว
ค่าถุงค่าอะไร
เราได้กำไร10 บาท
ก็ดูถ้าลูกน้องทำงานอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าขายให้แค่คนรวยคนจนเข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
พี่แพรรี่สวนเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ไปพูดอย่างนั้นมันไม่ได้ไม่ใช่หรอก
คืนนี้ไลฟ์เป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆนะครับผมน่าจะต้องแบบพักผ่อนด้วยครับพรุ่งนี้เขาเริ่มตั้งแต่เช้านะลุงตับเนาะใช่แต่ว่างานแห่ไปอ่ะวันที่ 25ครับบวกอีก4
25
5 6
ตั้งแต่3 โมง
ใช่ตั้งแต่3 โมง
ออกเดินไปถ้ามีเวลาไป
3 โมงคือ9 โมง
9 โมง
เอาไหนว่าเป็น8 โมงอ่ะ
ก็ให้เตรียมไงเตรียม
อ๋อให้เตรียม8 โมงใช่ไหม
เราทำชุดประมาณนั้นเลย
พี่แพรรี่ก็น่าจะโดนรุมตั้งแต่8 โมง <laughs> จนถึงเที่ยง
ก็เราเพิ่งจะได้ออกก็9 โมงน่ะเราก็เตรียมการไว้
เอ้ยกิติพลมางานกฐินเด้อวันที่25เด้อ กิติพล เพื่อนฟอร์ด กิติพล ใช่เป็นบวกมาเพิ่ม มดบวกมาเพิ่ม200นะเมื่อกี้ใช่ไหม200 บาทใช่ไหม
หนักเลยเอาเอง ไป เบาๆทีนี้
เดี๋ยวฟอร์จะเลิกรับอันนี้แล้วพี่ปุ้ย
ไม่จะ
เดี๋ยวฟอร์จะเลิกรับอันนี้บุญแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง
ไม่ต้องรีบ
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะอันนี้แล้วนะครับปิดรับยอดแล้วนะครับปิดรับยอดทำบุญแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นงงฟอร์จะรีบเอาเงินออกมางานกฐินที่ไหนคะที่บุญช่วยครับ ที่บุญช่วย
ไม่ที่ไปทำที่บ้านที่
หมดแล้วน่าจะหมดแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ดูงานดูอะไรกัน ไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ แล้วก็แบบนี้แล้วเนาะว่าบวกเพิ่มมาอีก200เป็น28533เอ้ย38533ทั้งหมดยอดนะครับ เป็น38533นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำไปให้เป็น39999
อ๋อลองทานปัญหา
เนี่ยเดี๋ยวพี่มนทาจะทำบุญมาอีกหนึ่งเดี๋ยวรอพี่มนทาก่อน
ยกของไปวัดเลย
รอพี่มนทาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง เดี๋ยวเราจะรับยอดตรงนี้ให้เสร็จเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบไหมครับว่ามีใครทำบ้างเพื่ออะไรชื่อตกหล่น อะไรนะอันนี้ซอง อันนี้เป็นซอง ทำบุญ
สนใจอย่างนี้สนใจงานเลย